สวัสดีครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับ
สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับเด้อนะครับมื้อนี้เฮามาอยู่กับอ.หนองปรือนะครับสำหรับอาจารย์หนองปรืองวดที่ผ่านมา ให้แล่น1กับ9เขาตรงๆนะครับ หลายท่านอาจจะได้เห็นเนาะ นะครับ อาจารย์สบายดีบ่ครับ
สำบายดีอยู่จ้ะ
นี่นะครับ ตัวเก่าของอาจารย์หนองปรือเด้อท่านผู้ชมนะครับ นี่คือสถิติเก่าของอาจารย์หนองปรือในงวดวันที่ 17 มกราคมนะครับ อาจารย์ฟันให้เลยนะครับ เน้นให้เลย 1991 แต่อาจารย์ ยันโล่งใต้อาจารย์ก็เลยให้16นำนะครับ เลขวิ่งของอาจารย์ 19 เข้าตรงๆนะครับ จับคู่เข้าเน้นๆเลยนะครับ อาจารย์ครับสำหรับในงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์นี่อาจารย์นี่จะปล่อยทั้งหมดหรือจะว่าจังไดก่อนครับ หรือแบบใดครับ
ปล่อยหมดเลยจ้ะ
ปล่อยลงทุนได้เลยเนาะ
จะลงทุนได้เลยบ่มีรอบสองแล้วไปคือเดียวเลย
ครับผมขออนุญาตเอาภาพเอาเสียงของอาจารย์ลงใน YouTube ได้ในเฟซได้บ่ครับผม
ครับครับได้ครับ
นะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตเขียนเด้อครับเด้ออ.หนองปรืออ.หนองปรือ พี่น้องเข้ามาแล้วก็กดไลค์ไปก่อนนะครับผมกดไลค์กดแชร์ไว้ก่อนเด้อนะครับ1 กุมภาพันธ์กพ 66ครับให้เขียนคำว่าวิ่งไว้ก่อนเนาะอาจารย์
ครับวิ่งก่อนเลย
วิ่งมีตัวใดแน่นอนครับนี่
วิ่ง8กับ1ครับ
วิ่ง8และ1อ้าวท่านผู้ชมนะครับ1ยังมาอยู่นะครับท่านผู้ชมนะครับ กดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยครับ
สามตัว
ใช่ครับ
สามตัวครับ681
3ตัวบน แป๊บหนึ่งนะครับ3ตัวบน ตัวไหนก็ครับ81
ตอนนี้สองตัวแล้วครับ
2ตัวบน เดี๋ยวเด้อครับ
บนล่างนะครับ 61
2ตัว บนล่าง แป๊บหนึ่งนะครับ มี
61
61ครับ
81
81ครับ
72
72ครับ
ครับแค่นี้แหละครับ
โอ้มีแค่นี้เด้
แค่ ครับ คัน68ก็จับเอาเองก็ได้นะครับ68เนี่ย ผมจับเลย
681ครับบอกคุณแม่นี่ 681สามารถเฮ็ดเป็น6หางได้แม่นบ่ครับผม
แม่ แม่ครับสามารถจับเป็นหกหางได้
อาจารย์ก็จับอยู่ในนี่อยู่แล้วเนาะครับมี61 68แต่72นี่ยังอันนี้อยู่นะครับ แต่8นี่ในวิ่งนะครับถามแทนพี่น้องนะครับสำหรับ8กับ1นี่อาจารย์ทิมน้ำหนักไปตัวใดหลายที่สุดครับ
ทั้งสองตัวเลยครับ
2ตัวเลยบ่เน้นบ่หนักบ่อันใดให้ไปทั้งสองเลย
ครับจะเน้นเน้นหนึ่งเน้นเน้น81ไปเลยครับลงทุนไปตรงนี้
โอ้เน้น81งวดนี้ให้
ลงทุนไปเลยครับ
2 ตัว
วงกลมไปเลย81
วงกลมไปเลย81นะครับ สี่นะครับท่านผู้ชมนะครับ
ครับ
อาจารย์หนองปือนะครับท่านให้มานะครับวิ่ง8และ1นะครับสลับ3ตัวบนนะครับท่านให้หางเดียวนะครับท่านผู้ชมหางเดียวเด้อนะครับ6 8 1ท่านบอกว่าสามารถนำไปจับเป็น6ประตูได้เลยนะครับสลับ2ตัวบนและล่างนะครับอาจารย์ท่านให้มา3หางเท่านั้นมี61 81 72นะครับแล้วที่เน้นที่สุดก็คือ81นะครับท่านผู้ชมเด้อนะครับ สำหรับแนวทางของวันนี้อาจารย์มีความมั่นใจขนาดไหนครับอาจารย์
มั่นใจเต็มร้อยแล้วครับ100%เลย
ครับแล้วเรื่องเบอร์โทรนะครับหรือจิจังไหนครับอาจารย์สะดวกให้ขึ้นเบอร์โทรบอหรือจังไหนครับแอดมินจะได้ขึ้นให้ครับ
ครับขึ้นเลยครับเบอร์โทร
เบอร์โทรเบอร์ใดเนาะครับนี่
064
064ครับ
025
025ครับ
7841
7841นะครับเบอร์โทรที่ก็อยู่ในแคปนี้เด้อครับพี่น้อง พี่น้องเฮานะครับชัดบ่น้อนี่เนาะ อ้าวแคปได้แคปเลยเด้อครับผมแคปได้แคปได้เลยนะครับสำหรับแนวทางของอาจารย์หนองปืองวดวันที่1 กุมภาพันธ์นะครับผมแคปได้แคปนะครับเดี๋ยวแอดมินจะขึ้นหน้าจอให้อีกทีนึงนะครับสำหรับท่านใดที่แคปบ่ทันนะครับผม สำหรับแนวทางของอาจารย์หนองปือในงวดที่ผ่านมานะครับพี่น้องก็น่าจะได้เห็นเนาะนะครับนี่นะครับผมนะครับ หลายท่านอาจจะมีโชคกันนะครับอาจารย์ครับมีหยังสิฝากถึง FC ที่เพิ่นรับชมอยู่บ่ครับผม
ครับก็เป็นแค่แนวทางนะครับก็เขาว่าเขาก็กันชอบก็ลงทุนได้ก็บ่ชอบก็ผ่านไปนะครับนี่เป็นแค่แนวทาง ผมก็บ่ฮู้ว่ามันสิออกตัวใดนะครับแต่ผมก็มาได้จังซี่นะครับ
ครับแล้วสถิติของอาจารย์ตั้งแต่ลาสิกขาไปนี่ครับอาจารย์คำนวณสูตรมานี่เดินดีมากประมาณจักงวดจักเที่ยวแล้วครับถามแทบเบซี่นะครับ
มันก็เข้ามาตลอดนะครับมันก็ผิดบ่กี่งวดนะครับ
ส่วนมากนี่สิอยู่ทั้งใต้ทั้งเทิงครับ
แต่ปีนึงเนี่ยมันก็ อ่ะ
ส่วนมากสิอยู่ใต้อยู่เทิงครับหมายถึงว่าคันสิเข้านะครับ
ส่วนมากสิอยู่ล่างครับ
ส่วนมากให้เน้นล่าง
ครับส่วนมากสิอยู่ล่างครับ
แต่ก็เป็นไปได้ก็อยากจะให้เทิงทั้งใต้นำเนาะ
ครับเปลี่ยนทั้งบนทั้งล่างนะครับก็มาได้ก็บ่ฮู้นะครับแต่ว่ามันก็สุดล่างมันก็ส่วนมากสิมาล่างนะครับแต่ก็มาบนนำ ก็คือเมื่อกี้ว่าล่างมาล่างมันขึ้นบนไปเลยเมื่อกี้นี้
ครับขึ้นบนแต่กับเขาสองดอกเลย ทำหนึ่งกับเก้าครับสำหรับสายวิ่งนี่ผมว่าผู้ใดวิ่งหนึ่งก็ถือวิ่งเก้าก็ได้นะครับงวดที่ผ่านมาขันจับคู่ถือเลย1991สำหรับงวดนี้ก็ยังมีความมั่นใจสำหรับ8กับ1นะครับอาจารย์ครับสิอยู่ส่วนมากอาจารย์นี่สิไปอยู่หลักหน่วยหลักสิบครับ
ครับ
ระวังเลข8กับเลข1 ครับ
แต่ มาได้ทั้งหลักหน่วยหลักสิบนะครับ
สามารถจับคู่ได้เลย
ครับก็จับคู่ก็คือว่า81นั่นนะครับเน้นๆไปเลย
โอ้ก็คือจังที่อาจารย์ให้19นั่นน่ะเนาะ
ครับ19 1 19ก็กลับมานำคือ19 91 18 1 18ก็กลับเอานำ
ครับอ้าวก็คืออาจารย์บอกเด้อครับเด้อให้กลับเอาน้ำนะครับจริงเขาบ่มีกลับบ่ได้ได้เพราะว่างวดก่อนนี้อาจารย์ให้แค่2หางนะครับแต่อาจารย์บอกว่าอันนี้นะครับอาจารย์บอกว่าก็เลยกลับให้ก็เลยกลายเป็นตัวเลข4ตัวนะครับตามหลักนี้อาจารย์ใส่แค่19กับ16ถูกต้องปะครับอาจารย์
แม่นครับ
แต่ก็เลยว่าเอ้าย่านพี่น้องบ่กลับแล้วก็เลยกลับให้เลยนะครับผมบัดนี้รัฐบาลก็ประกาศผล519ตรงๆเลยนะครับสำหรับ3ตัวของอาจารย์งวดที่ผ่านมาก็ถือว่าหลุด 100% เนาะอาจารย์เนาะสำหรับ3ตัวบน ครับ
ครับ
บ่เป็นหยังครับงวดนี้เอาใหม่นะครับงวดนี้เอาใหม่งวดต่อไปก็ตามอีกนะครับผมสำหรับเบอร์โทรของอาจารย์นี่ ให้เบอร์โทรขึ้นหน้าจอนี่อยู่ในนี่นะครับอาจารย์ให้ส่วนมากให้ add ไลน์หรือว่าโทรได้เลยครับ
โทรได้เลยครับ add ไลน์มาก็ได้ครับ
อ้าวนะครับ add ไลน์มาได้โทรมาได้นะครับผมเพราะว่าหลายท่านนะครับก็ อยากจะสอบถามอาจารย์โดยตรงนะครับก็สามารถสอบถามอาจารย์โดยตรงได้เลยนะครับหรืออยากสิรอรับชมทางช่องก็สามารถรอรับชมได้นะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับขอคนละ1ไลค์1แชร์1การกดติดตามเด้อนะครับผมครับอาจารย์ครับผมบ่รบกวนเวลาอาจารย์หลายๆนะครับผมขอบคุณอาจารย์หลายๆเด้อที่ได้มาแบ่งปันแนวทางนะครับผม
ครับผม
ครับรักษาสุขภาพเด้ออาจารย์
ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เซรั่มวิตามินซี